มีเขาสูงราย
เริ่มแล้วประชุมคณะกรรมการมรดกโลกไทยลุ้นรับรองเมืองโบราณศรีเทพขึ้นทะเบียนมรดกโลก วันนี้ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มแล้วการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบห้า ที่ขยายออกมาโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบห้า กันยายน ณ กรุงริยาดราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ซึ่งในการประชุมครั้งนี้นายพืชภพมงคลนาวินรองอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศทำหน้าที่แทนหัวหน้าคณะผู้แทนไทยในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด กันยายน และ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กันยายน ด้านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายจตุพรบุรุษพัฒน์ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน ซึ่งทั้งสองท่านจะทำหน้าที่แทนนายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว ซึ่งติดภารกิจร่วมกับนายกรัฐมนตรี สำหรับวาระการประชุมครั้งนี้มีความน่าสนใจ คือการพิจารณาขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกและการพิจารณารายงานสถานภาพการอนุรักษ์แหล่งมรดกโลก พื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับการจับตาจากศูนย์มรดกโลกเกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่ทั้งในเรื่องของการจัดที่ดินการก่อสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำและแผนการขยายถนนเส้น สามร้อยสี่สิบแปด ซึ่งคณะกรรมการมรดกโลกขอให้จัดทำรายงานการศึกษาผลกระทบต่อแหล่ง เอช ไอ เอ และการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ เอส อี เอ ก่อนการตัดสินใจดำเนินโครงการจะเริ่มต้นขึ้นรวมทั้งการให้การรับรองการบรรจุพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันไว้ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นแหล่งมรดกโลก Tentative List ของศูนย์มรดกโลก
เมืองศรีเทพเป็นเมืองแต่โบราณ มีหลักฐานพร้อมกรุงสุโขทัย คุณผาเมืองผู้สร้างไทยเป็นไทย ท่านสร้างไว้อยู่ในเพชรบูรณ์ ลูกคุณผาใจกล้าสามัคคี ทุกคนมีศีลธรรมประจำใจ เราซื่อสัตย์กตัญญูเราสู้ตาย ยอมถวายชีพเพื่อชาติไทย